กรมป่าไม้มานะครับผม
ขออนุญาตผมจะมากั้นนะครับเนาะ
จ้า จ้า
เวลา บูชาหรืออะไรมันจะไม่ เข้ามายังไง
จ้า
ก็ไม่เป็นไรเนาะ
ครับไม่เป็นไรครับผมเอาไว้อย่างนั้นอยู่ ครับผม
ผมเอาแบบว่าปักเอาที่เอาก่อนเพราะว่าป้องกันตัวเนี้ย
จ้า
นะ
ครับ
ถ้าจะปักตามพื้นที่ตรวจยึดนั่นมันก็ได้อยู่
ครับ
แต่ว่าเอาเป็นคร่าวๆเพื่อป้องกัน นะ
จ้า
ครับ
ก็แค่นั้นใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
พี่คะอันนั้นต้องเอาออกมาได้ไหมคะ
เราก็ไหว้ได้ตรงนี้
เอานะครับผมก็ป้ายใหม่มา
ป้ายใหม่มาแล้วนะคะ
ป้ายใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะครับเบลอบ้าเลย
มาตรงกับเรา
มา ช่วงนี้ ป่าไม้ก็กำลังทำงานอยู่นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ป้ายใหม่
อืม
ตรงนี้เลยนะคะ
ตามแนวเขตนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ป้ายใหญ่กว่าเดิมด้วยทีนี้นะ แข็งแรงด้วย
ปูนเนาะ
ปูนครับผม
ตีต้องเนี่ยตีต้องเนี่ย
คุณสายใยสวัสดีทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้แล้วจ้าครับ
ปูนอีก
ปูนอยู่นะครับถ้าช่วงนี้
ปูนอีกเหรอ
ช่วงเก่าครับผม
เป็นข้อความเดิมใช่ไหมครับ ข้อความเดิมเปลี่ยนใหม่ข้อความคือ ผมใช้มาตรา25เลย ครับเพราะมันจะได้เป็นข้อกฎหมายเลย ข้ามาคือดำเนิน
มาตรา25นะคะ ค่ะ ป้ายนี้เปลี่ยนเป็นมาตราเลยนะคะ
เป็น มาตรา25ก็มาตรฐาน
จะได้อ่านแบบเป็นมาตราของกฎหมายเลย
ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ
มันติดปูนเหรอ
ติดปูนถ้าไม่ใช่ตรงที่เดิม
นู่นเถิบเข้าไปอีก
ขยับไป
เพราะว่าดินมันไม่นี่มา
จ้าตรงที่เก่ามาแหละ
ที่เก่ามันนะพอดี
จ้าพอดีแล้วค่ะนะ
นี่นะคะคือเจ้าหน้าที่นะคะเจ้าหน้าที่มาปักป้ายใหม่
แล้ว
ครับ
ป้ายนะปักเป็นสองที่นะครับ
สวัสดีค่ะ
ปักป้ายแล้วก็จะทำรั้วเลย
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ ชาลีน่าหนูนา
กันเพื่อไม่ให้ล้ำ
เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ
ไปปักหลัก
มาคนนี้คนเยอะมาฝั่งนี้ถึงไม่เยอะ นะครับ มีผู้ใหญ่นิ่มมาดูด้วยนะครับ ผมว่าตรงไหนบ้าง
อะไรใครอ่ะ หมอหนุ่มเปลี่ยน
หมอหนุ่มเปลี่ยนไป
สีแดงครับ
มาฝั่งนี้พ่อแม่พี่น้องนะมาดูนะครับ ผมเขตอยู่ตรงไหน อะไรอยู่ตรงไหนมาพ่อผู้ใหญ่นิ่มเข้ามาดู สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมอย่าลืมให้เขาเอา กลับไปด้วยเด้อ อย่าลืม แถวนี้ ครับผม บ่าวต้อยให้แม่ค้า บ่าวต้อยให้แม่ค้านะครับผม ตั้งกฎ อะไรอีกนะครับ ผมใช้ กฎ มาตรา25เลยนะครับ ผมพ่อ มาแล้วกรมป่าไม้มาแล้วพ่อพี่น้องนะ
เขตนะครับ
มาปักเขตเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมพ่อพี่น้องนะ เอานะครับ ผมพ่อพี่น้อง ดันดันรอดันดัน
ถ้าจะเอาที่พื้นที่ดูจริงมันก็นวด
ครับ
แต่อันนี้คือกั้นแนวเขตคือไม่ให้
กั้นแนวเขตนะครับ
ตั้งแนวเขตไว้พ่อพี่น้องนะกั้นแนวเขตไว้
ยึดหมดแล้วเราป้องกันไว้แค่ป้องกัน
ครับ เจ้าที่มาล้อมรั้วนะครับ
ก็ ตามข้อกฎหมายด้วยเพราะพื้นที่มีการถือยึดแล้วก็ต้องใช้มาตรา25
ครับ
ตามระเบียบเนาะ
แต่วันนี้ก็เจ้าที่ก็มาล้อมมานะครับ
นี่ถ้าฝนตกให้เมื่อคืนถ้ามันตกตัวดินจะแข็งตัวนิ่ม
ครับผู้ใหญ่นิ่มก็เดินเข้าไปกับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับ
ที่ตรวจยึดป่าสงวนแห่งชาติ
ชี้แนวเขตนะครับ
ดงภูพานตามกฎหมาย ฉบับที่ 1127
ชี้แนวเขตครับ
อาศัยอำนาจตามมาตรา 25 แห่งพระราชบัญญัติ
เพื่อกั้นเขตไม่ให้ใครเข้าไปข้างในนะครับ นักข่าวก็มานักข่าวเดินเข้าไปครับ
คือวันนี้คือติดตั้งป้ายเฉย
ทำรั้วด้วย
ทำรั้วด้วยครับวันนี้
ทำรั้วด้วยครับวันนี้
ทำรั้วไม่ให้เข้านะ
ทำรั้วแล้วก็ติดป้ายทำรั้ว ล้อมรอบเลยนะครับ ไม่ให้เข้านะพ่อแม่พี่น้องนะใช้ มาตรา 25นะ
อยากให้ช่วยอยู่
ช่วยยกความร่วมมือตามเจ้าหน้าที่เนาะ
คุณพิมลี่นะครับผมสวัสดีครับ
จะได้ขุดเยอะอยู่ครับ
เราก็ดูครับเจ้าที่
รั้วอยู่ในรถ
ขุด
รั้วต้องใช้เยอะนะครับ
เมตร80เลยเหรอครับ เพราะว่าเผื่อฟังอีกเอ๊ะ ก็30 40
ครับ
เหลือเมตร50
ครับ
เท่ากับกำแพงเลยนะครับเนี่ยใช่
มันไม่เห็นเลยเหรอสูงไม่เห็นเลยเหรอ
ก็เท่ากับนั่น
เขาทำรั้วลวดหนามไม่เฉยไม่ใช่เหรอรั้วแบบไหนครับ
ลวดหนามใช่ไหมครับ
รั้วผ้าขึง ผ้าขึงผ้าขึงกันเฉยๆรั้วตั้งเฉยๆรั้วไม้
รั้วไม้ตั้งเฉย
ครับรั้วไม้เฉยๆนะครับ
เขาเข้าใจดูนะ
ไม่ใช่เป็น
เขาให้ประชาชนได้ดูด้วย
ได้ดูได้เห็นไม่ใช่ตีทึบนะ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่ตีทึบให้เห็นให้ส่องเห็นด้วย
ส่องเห็นด้วย
ต้องรอห้ามคนเข้า
เป็นเชือกพี่เป็นเชือกสีขาว
องค์ปู่ครับผมก็ต้องรอนะ
มันครับหายใจไม่ออก พี่ดับเครื่องก่อนได้ไหม
เป็นไม้
มันต้องอะไรนะ
ดับเครื่องก่อน
นี่รถครับ
ลูกพี่ เป็นรถของกรมป่าไม้นะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะรถของกรมป่าไม้
เขาอาจจะใช้เชือกสีขาวกั้นนะครับ ครับเป็น ลวดหนามหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องดูกันครับว่าเป็น ลวดหนามหรือเป็นเชือก
ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม
ไม้สีแดง
222 ท่านแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องมาดูกันก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เป็นที่ไม่ให้เข้านะครับ ปักป้ายเรียบร้อยแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะปักป้ายเรียบร้อยแล้ว ป้ายเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าวันนี้เขาได้ถามเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ ให้สุดในวันนี้เลย มีการล้อมรั้วนะครับ ล้อมรั้วแล้วก็
นะครับผม ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มองชัดเลย
ชัดเลยนะคะ